ไม่ของพ่อนนท์นี่พี่บ้านขอต่อหรือยังไงลูก
แล้วก็มา โชว์พฤติกรรมต่อหน้าชาวบ้านเขาคืออะไร
ที่ขอมาแล้วให้น้องให้ลูกเซ็นไง
เออ
อ๋อขอจากพ่อมา
ให้ลูกเซ็นแล้วก็จะเอาคืนกลับบ้าน
ใจถึงแน่เรา ต้องขอบตัวนะ
ได้ไหมครับได้ครับผม
อ๋อนี่คือบัตร มันมีคำว่าครอบครัวนนท์ไง
พี่บาสอย่าลืมไปถ่าย
ซึ่งเขาก็ไม่รู้สึกอะไรงั้นหรอกเขาแค่อยากได้ป้ายเฉย
พี่บาสอย่าลืมไปถ่ายเอกสารแจก
สายตาเห็นไง
พี่บาสถ่ายแจกด้วยนะ
พี่บาส
ถ่ายให้เหมือนนะ
ครอบครัวนนท์นะครอบครัวนนท์
ขอบคุณมากครับผมครับผม
แต่วันนี้สนุกมาก
สนุกก็เต้น
ผมก็เล่นเลยเล่นเสร็จแล้วก็อ้าวเพลงสุดท้ายแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรช่างมันเล่น แต่สนุกนะทุกคนสนุกนะ เห็นอยู่กันแบบไกลๆบนๆนะ นึกถึงป้าชื่นคนละโอ้ขึ้นไปยังไงเนี่ยป้าชื่น ป้าชื่นขึ้นไปยังไง
ชื่นเก่งนะ
รู้ว่าเก่ง
เพื่อนนนท์
สมมุติอย่างน้อยเข้าห้องน้ำบ้างแหละนูโวอ่ะ27 เพลงอ่ะ
ไม่เข้าป้าชื่นบอกไม่ได้เข้าเลย
ไม่ได้เข้าเลยเหรอฮะ
ป้าชื่นนะไม่ใช่ป้าเปิ้ล
ไม่ได้เข้าไปดู
น้ำขิงสักหน่อยไหม น้ำขิงสักหน่อยไหมฮะ แหกปากเมื่อกี้เหรอเสียง
เปล่าเปล่า
นี่แหละ
อ๋อไม่สบายอยู่แล้ว โอ้เลย สบายสิ
นนท์เห็นขึ้นมาบนสแตนไหมจากเวที
เห็นป้ายไฟ
เห็นไหมแม่เป็นไหม
เป็นอันดับแรกเลยเราเห็นน่าเกลียดมากคือ กล้าหาญมากคอนเสิร์ตนูโวแต่แบบเปิดมาป้ายไฟ ดีแล้ว
แปลกอ่ะไม่เห็นแปลกเลย
นี่ก็ขึ้นแบบเอ๊ะจะยังไงดีนะแฟนนูโว ยังไงแต่ว่าขึ้นไปแล้วเห็นป้ายไฟพวกเราแล้วก็
ป้ายใหญ่
เข้ายัง
ป้ายใหญ่เขาไม่เอาเข้าใช่ไหม
ป้ายใหญ่เข้าไม่ได้
แต่เห็นครับเห็นไกลๆเลย
จะเปิดตอนคุณมา
นี่มันมองเห็นนะเพราะมันสูงแล้วมันไล่แบบ เห็นก็เต้นๆกันอยู่
ข้างหลังนะไม่ใช่แฟนคลับนนท์นะเขายังบอกเอาอีกเอาอีกเลยอ่ะ
พี่ก้องใช่ไหม
นนท์นั่นแหละพี่นนท์
ก็คือนนท์ขึ้นแล้วโอ๊ยเอาพี่ก้องอีกทีเอานนท์มาทำไม แต่คนร้องดังมาก ร้องได้ แล้วเพลงละครก็ร้องได้ คือเรากะว่าเอาเพลงละครมาให้แบบสนุกกันเฉย
คนที่ไม่ใช่แฟนคลับเขาโบกมือกรี๊ดด้วย
โดนเหยียบ
ขวามือผมอ่ะที่ยืนเต้นกันรุ่นผมเลยรุ่นเท่าผมเลย
มีคลิปเด็ดด้วยนะ
ประมาณนะครับเด็กๆวัยรุ่นน่ะซึ่งเราถ่ายรูปด้วยกันแล้วก่อนนะเจอเขาแล้วก็อ๋อ สนุกดี ไปพักผ่อนครับทางนั้น
เดี๋ยวรอทำบุญอีกที
ขอบคุณนะครับ แค่นะครับ จะจับตรงนี้หรือจับในรถฮะ
จับทุกช็อต
เราจับเบิ้ลไม่เอานะครับเมื่อกี้คุย